สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ดู คนที่เราเคยส่งคำขอฟอลไปนะครับ แล้วก็ อาจจะถูกลบไปหรือว่ารอการยืนยันการรับฟอล IG ไปนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ ก็ให้ไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เข้ามาที่แอป IG ก่อนครับ โปรไฟล์ของเราจะอยู่มุมขวาล่างนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตมุมขวาบนนะครับ จะมีขีด3ขีดอยู่นะครับ ให้กดไปตรงนั้นเลยนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ สังเกตหัวข้อนะครับ บัญชีของคุณ แล้วกดที่คำว่าศูนย์บัญชีครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลือก นี่เลยนะครับ หัวข้อข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ แล้วให้เราเลือกที่ส่งออกข้อมูลของคุณ นี่เมนูแรกเลยนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะมาส่วนของหน้าส่งออกข้อมูลของคุณนะครับ ก็กดสร้างไฟล์ส่งออกได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกโปรไฟล์นะครับ ในที่นี้เราต้องการจะดูในส่วนของ IG นะครับ ก็ให้เลือกบัญชี IG ของเราไป เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ให้เลือก ส่งออกไปยังอุปกรณ์นะครับ นี่ โอเคครับ ในส่วนนี้ เราจะมาดูในส่วนของคนที่เรา ส่งคำขอฟอลไปนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ ปรับแต่งข้อมูลนะครับ พวกนี้เราไม่ต้องการก็กดล้างทั้งหมดไป ล้างทั้งหมดนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราต้องการนะครับ การเชื่อมต่อผู้ติดต่อผู้ติดตามและคนที่คุณติดตามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ ที่เหลือที่ไม่เกี่ยวนะครับ ก็กดล้างออกไปได้เลย หรือใครต้องการจะดาวน์โหลดมาดูก็ได้นะครับ นี่ก็กดล้างทั้งหมดไป โอเค ให้ทำการเลือกแค่หัวข้อนี้ไว้นะครับ ผู้ การเชื่อมต่อนะครับ ผู้ติดต่อ ผู้ติดตาม และคนที่คุณติดตามนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย แล้วก็ในเรื่องของ การแจ้งเตือนนะครับ ให้แจ้งไปที่เมลไหนนะครับ ก็กดตรงหัวข้อแจ้งได้เลย แล้วก็ใส่ มันก็จะเลือกอีเมลที่เชื่อมต่ออยู่กับ IG ของเราแล้วนะครับ ก็ นี่แก้ไขไม่ได้นะครับ ก็กดบันทึกไป เสร็จแล้วเมื่อปรับแต่งข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วก็มาเลือกช่วงวันที่นะครับ ที่เราต้องการจะเช็คนะครับ ก็ เอาสัก 6 เดือนที่ผ่านมา ปีที่แล้ว ถ้าตลอดเวลาที่ใช้ก็อาจจะนานขึ้นหน่อยนะครับ ก็ ลองเลือกดูเดี๋ยวผมจะเลือกให้ไวๆก็เลือกเป็นช่วงเวลานะครับกำหนดเอง วันที่เริ่มต้นก็เอาเป็น นี่1 สิงหา ถึงวันที่ 30 วันที่ปัจจุบันนะครับ ก็กดบันทึกไป ข้อมูลก็ครบถ้วนแล้วนะครับ เลือกเสร็จแล้วนี่ก็แล้วแต่ใครจะเลือกดาวน์โหลดนะครับ ก็กดบันทึกไป เสร็จแล้วรูปแบบตรงนี้นะครับ เลือกเป็น HTML นะครับ ก็บันทึก คุณภาพของสื่อถ้าต้องการคุณภาพสูงก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ แล้วแต่ใครจะเอามาใช้งานนะครับ ผมจะเลือกเป็น Medium นะครับ ก็กดบันทึกไป เสร็จแล้วทุกอย่างนะครับ ก็กดเริ่มส่งออกครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมันจะมีอีเมลส่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อ คำร้องเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมี อีเมลแบบนี้มานะครับ ก็ลองกดแปลเป็นภาษาไทยดู นี่ไฟล์ที่คุณร้องขอตอนนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถกลับไปที่แอปIG ของเราได้เลย เสร็จแล้วก็ไปที่เดิมครับ โปรไฟล์ ขีด3ขีดนะครับ มุมขวาบน ศูนย์บัญชี ข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณนะครับ ส่งออกข้อมูลของคุณ โอเคครับ สังเกตได้ว่านะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ขึ้นให้ดาวน์โหลดแล้ว เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย นี่กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วมันจะให้กรอกรหัสผ่านนะครับ ก็กรอกไปตามปกติ แล้วกดดำเนินการต่อครับ เราก็จะได้ไฟล์มา กดดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ไปดูตรงรายการที่เราดาวน์โหลดมานะครับ นี่ก็กดไฟล์ล่าสุดไป มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ก็กดที่ไฟล์ที่เป็นซิปได้เลย เสร็จแล้วมันก็ทำการแตกไฟล์มา กดเข้าไป แล้วไปตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ อันนี้จะกดอะไรไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปที่ connect นะครับ ไฟล์แรกเลย เสร็จแล้วนะครับ นี่ follow นะครับ อันแรก อันไฟล์ที่2นะครับ แล้วก็เข้ามาดู อันนี้จะเป็น บล็อกโปรไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น close friend เพื่อนสนิทของเรา อันนี้ก็จะเป็น คนที่เราติดตามอยู่นะครับ นี่ ในส่วนของคำขอนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ นี่เดี๋ยวจะแปลหัวข้อให้ดูนะครับ จะเป็นไฟล์นี้ อันนี้คือคำขอติดตามล่าสุดนะครับ นี่ที่คุณส่งไว้ได้รับการยืนยันหรือถูกลบไปแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ชื่อ แล้วก็ กดเปิดเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ แล้วก็แปลหัวข้อกัน อันนี้โปรไฟล์ที่เพิ่งเลือกติดตามล่าสุดนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ กดเปิด นี่ก็จะเด้งเข้ามา ในส่วนของหน้า IG เลยนะครับ อันนี้ คำแนะนำที่ถูกลบออกนะครับ ก็สามารถไปลอง ดูได้นะครับนี่ก็จะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ